ตำข้าวปุ้นใส่ถั่วเด้อจ้ะพี่น้อง อบตีนไก่ ตีนไก่อบเกลือ ใส่เกลือกับผงนัวแล้วก็อบแค่นั้น เมนูง่ายๆ ค่ะ พ่อใหญ่กินถั่ว เมนูถั่ว เราจะกินข้าวพร้อมกัน ฉลองไฟใหม่สิ ไม่ใช้แล้วนะไฟใหม่ ตั้งโต๊ะก่อนนะพี่น้องนะ ซุปถั่วขนมปังแข็งชีส ตำค่ะตำ เนี่ยให้มองนั่งค่ะ กะกล่องกันนะ เราไม่ได้มุมอะ Vad ska ha?
Jag ska ha någonting att dricka.
Vad ska du ha?
Men det spelar ingen roll. Ta Loka.
Jag bara Loka. Ingen Coca-Cola.
Nej. Den har jag gjort slut på, men
กินไปโลด อย่าไหลเลย
behöver inte ha.
เคยเห็นเหรอ หิวแห้งๆ เบาหวานนี่ฆ่าคนได้เลย
Det är mycket godare.
ยามเฮาสินั่งจังถามเอานะ อย่าลีลานะคะ ฉันหิวนะคะ มันมีปัญหาตัวนี้มันเปิดยาก หอปอมแพมเป็นอาทิตย์ในอึบนะ ฝามันดึงแล้วมันบ่ออก ช่องว่างแล้วยัง ยับไม้ก่อน มุมนี้บ่ค่อยได้ถ่ายนะพี่น้อง กะบ่ถึง อบตีนไก่ไว้แล้วก็ไปอาบน้ำ
Va?
Nya lampa.
Ja. Jag vet inte om man ska längre ner eller längre upp. Jag slår huvudet igen hela tiden.
เพิ่นจ่มว่ามันตำหัวเพิ่น มันเอาขึ้นเอาลงบ่ได้คือของเก่า ลูกเขยว่า ถ้าอยากได้แบบของเก่าเขาสิไปซื้อมาให้ แนวรูดขึ้นรูดลง ผัดว่าบ่ ย้านผิดใจเมีย มื้อเขามาเฮ็ดให้แม่น้อยบ่อยู่เด้ บ่ดอก บางเทื่ออาจสิพอดีเขาถ่ายคลิปเพิ่นว่า คำว่าส้นหัวเราะป้องแป้งแป้ง Tala om vad du sänder i din huvud hela tiden. เดี๋ยวก็ชินเลยว่าหัดใส่ของใหม่ๆแน่ว่าซั่น ติด เอ้า มึงสิเร่งไปใส่หิวหลายจนสั่น ไก่ไม่ตาย งานฉลองพัดยศพระครูกับข้าวหลายหลาย มีแต่โรงทาน ไปไหมแม่ หนูมารับหนูไปรำ แม่จะได้ถ่ายรูปให้หนู บ่ ว่าซั่น แวะมาเอาของไปถวายพระอาจารย์แหน่เด้อ ว่าซั่น มื้ออื่นนางสิแวะมาเอาแม่จอย จอย ska den ta den i tempo lördag.
Va?
I Storavik. จอย
Ja, just det.
มันไปรำ หนูมารับแม่บ่ ฝากของไปถวายอาจารย์นะ ของกินเยอะนัก กูก็เห็นอยู่จอย น้อง ขนาดแข้วบ่ดี ยำได้ฮอดนิ้วมัน ออกมาใหม่ๆ กรอบๆ เอาเด้อ
Jag bara tittar klockan.
มื้อนี้กินข้าวก่อนเวลา ปกติเพิ่นกิน 6 โมงแลง แม่น้อยกินเลยกินนำ ตำไว้จนอันเส้นมันดูดน้ำมันเนาะพี่น้อง ตำบักถั่วมันคือตำบักหุ่งเด้ ตำบักหุ่งต้องเผ็ดเปรี้ยวหวาน ตำบักถั่วต้องเผ็ดเปรี้ยวนัว แล้วก็
Mm.
แซ่บอยู่บ่
Ja, det går bra.
Jag tog händerna som var ingenting klar.
Va?
Vad heter det? Ärtsoppa?
Nej, men jag har haft lite ute idag.
Jaha. ซุปถั่วเหลือง พี่น้อง ตอนนี้ความแซ่บอยู่ที่ตีนไก่ มื้อคืนก็กิน อบตีนไก่ กินตีนไก่ซื่อๆ นั่งแทะอยู่นี่เบิ่งหนังไปนำ พ่อใหญ่ย่างออกมา พ่อใหญ่ตกใจ <laughs> เอามานั่งโคโลอยู่นี่ ไฟก็บ่เปิด ชุดเจ๊เอ่ยฮอดเมืองไทยแล้ว ตอนนี้อยู่ชลบุรี แล้วก็ส่งให้ เขาไปฮอดบ้านเนาะ เขาก็เมื่อย แต่บ้านเฮา
Ja, det.
ไปรษณีย์มันเฮ็ดงานทุกวัน บ่คือบ้านอยู่นี่ อยู่นี่เสาร์อาทิตย์มันหยุด เขายังบ่ทันเอาเงินนำข่อยค่าส่ง ไปทวงเขาไปอีหลาลืมเอาเงินนำแม่บ่หนูบ่ฟ้าวว่าซั่นนะ Idag Sven har ring.
Idag?
Mm.
Nej.
Ingenting.
Nej.
เป็นแชมป์หมอรอน
Ja. Ja, han hade nog lite att göra. Jag pratade med han igår.
อืม
Då skulle Jonny komma hem igår.
อืม
Jonny och Viktor och Sven Leide från Harkskär. Och då skulle väl,
ฮะ
då skulle väl Jonny och Sven och ut och leta julgran.
งานฮะ ถามว่าน้องโทรมายังโทรมาแล้วเมื่อวานเขาสิพากันไปตัดต้นสดต้นคริสต์มาสสดในป่า Han väntar på Jonny eller?
Mm. Ja.
ถ้าหลานเขยมาแต่พังงาคนเขาไปเที่ยวเอาหลานชาย
Nu är det släpvagn han.
อืมเขาสิพากันเข้าป่าไปตัดต้นสดครอบครัวพ่อใหญ่ลูกพี่สาวพากันไปพังงา
Och det där är samma ställe som de har jagat på.
อืม
Och Jonny och Viktor är ju med och jagar.
Jag hör förlåt, han tänker att han ska ha björn för shoot. Sen kommer hem har ingenting. Jag har frågat Viktor någon gång. เขาจะไปเอาหมองเขาเจ้าไปยิ่งหมีพุ่นนะ
Men de får inte skjuta. Jo, skogsbolaget som äger marken nu.
อืม
De vill ju att de ska skjuta mer älg.
Jaså?
Men jaktlag och länsstyrelsen, de säger att nej, de får inte skjuta så många nu för nu har de dåligt med älg
อือฮึ
ute i skogen. Det har minskat någonting hemskt. Så det jaktlaget som John och de är med, det,
นี่เขาให้
förut sköt de, tror jag, fem, sex stycken.
ยิงสัตว์ป่าได้เดือน ตุลา
Nu får de skjuta bara en.
แต่ต้องแจ้งเขาก่อนได้ว่าสิยิงจุดใด ปีนี้บ่มาน บางปีเขาเจ้าก็ได้หนี บางปีเขาก็ได้กวางไง เราก็เจ้าไปกลุ่มใหญ่พี่น้องเขาจับกลุ่มกันไป เรียกท่าให้เขาออกกันเลย มันสิมานั่งแทะอยู่นี่ไปเขาออกมาได้แล้วเขาด่ามเลยแบบ ไปแล้วพี่น้องรักจากใจจ้ารักแม่จุ๊บๆบ๊ายบายจ้า